สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวอุบลคนงามเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เจออีกแล้วพี่น้องวันนี้เจออีกแล้วจ้า เจออีกแล้วนกกระรังหัวขวานค่ะพี่น้องจ้า ไม่เจอมาหนึ่งอาทิตย์นี่เพิ่งเจอนางวันนี้อีกแล้วเนี่ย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  เราไม่รู้คู่นางไปไหน นกนี่ก็เสียงดีดีนะพี่น้อง เสียงกระรอกก็พอกระรอกหน่อย อยู่บนต้นไม้เนี่ย อ้าวนางได้เหยื่อแล้ว อืม ปากนางก็เล็กนางก็หากินยากๆหรอกพี่น้องเอ้ย เวลานางได้เหยื่อตัวใหญ่นางก็จะ กินยาก ดูพี่น้องดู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 พักนี้จะเจอนางบ่อยนะประมาณอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์สองอาทิตย์นางจะมาครั้งหนึ่งหรือมาไม่เจอก็ไม่รู้วันนี้มาเจออีกแล้วนี่ ไม่ได้เจอหลายวันแล้ว นางสวยนะ ปีกนางสวย หงอนนางก็สวยเวลานางกระพือออกโอ้ยสวยงามมากเลย สมชื่อนกกระรังหัวขวานหัวเหมือนขวานเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็พือปีกออกก็จะเป็นสีดำปลายสีแดงอ้าวได้กินอีกแล้ว ในปีกเขาก็จะลายลาย โอ้ย แสดงว่านอนเยอะพี่น้อง นั่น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 เอออิ่ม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  มีนกเอี้ยงด้วยหนุนนกเอี้ยงตัวหนึ่ง สองตัว ดูดิพี่น้องอาหารเยอะอาหารเยอะตัวหนอนอะ ตัวด้วงตัวด้วง เออตัวด้วงจะกินง่ายหน่อย แสดงว่าอาหารเยอะอีที่ ตัวนั้นจะรดน้ำทุกวันเพราะปลูกมะละกอไว้ เอานกเอี้ยงนกเอี้ยงดูนกเอี้ยงนู่นน่ะ นี่อยู่ระยะเผาขนพี่น้อง ขยับไม่ได้นะคะพี่น้องค่ะขยับแล้วนางจะบินทันทีเลย ต้องแบบยืนนิ่งอ่ะ วันนี้นางหากินโจงครึ่มมากเลยนี่ดิ นางไม่แอบเลยจ้าวันนี้นางไม่แอบจ้า สวยอะ แต่ละคลิปนี่จะถ่ายไม่ซ้ำนะพี่น้องนกเนี่ย เนี่ยอันนี้คือคลิปใหม่นะของสาวอุบล ถ่ายใหม่ทุกคลิปที่เอาไปลง ดูนางจะขุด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 เหมือนจอบนะพี่น้องดูดิ เวลานางหากินนะนางจะเอาปากขุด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  เออเขาถ่า นางขุด หมดละมั้งไปที่อื่นก็ได้ ด้วงอะไรมันจะมาอยู่ที่เดียว หากินก็คล้ายๆกับเสี่ยงดวงเนาะจิบจิกจิกเข้าไป เจอหรือไม่เจอดูดิ อ่าได้อีกแล้วอ่ะ มาใกล้แล้วมาใกล้แล้วมาใกล้แล้ว มันต้องดูที่ชื้นนะมันถึงจะได้ อืม ลงไปในหลุมแล้ว พี่น้องวันนี้ตะวันสีแดงแป๊ดเลย โอ้ ตะวันจะตกดินแล้ว อืม เวลาที่ยินเสียงนกตัวอื่นร้องเขาก็จะฟัง อุ้ยนู่นไงคู่เขาพี่น้องนู่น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 เขามาสองตัวนี่วันนี้นู่น นู่นพี่น้องตัวนึงอยู่ข้างนกเอี้ยงนู่นน่ะโอ้เขามาสองตัว นู่นคู่เขาพี่น้องนู่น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 นั่นบินไปแล้ว แต่ยังคู่เขายังอยู่นู่นอ่ะ โอ้ยตายเขาบินไปแล้วนู่นตัวนึง นู่นคู่เขาอยู่ตรงนู้นน่ะไกลๆนู่นน่ะพี่น้อง ยังไม่ไปนู่นเดินต๊อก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 อยู่นู่นน่ะข้างในนู่นน่ะ นู่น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 อีกตัวหนึ่ง โอเคค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะโชคดีร่ำรวยค่ะสวัสดีจ้า